อืม
อุ้ย
อืม เนาะ เป็นรอยไหม
เหล็กไม่มีเหล็กลงมา
รอยเก่ารอยเก่านะไม่โดนไม่โดนอะไรเลยนะ
มันไม่โดน
ไม่โดนเหล็กก็ไม่โดนเนาะ โอ้
เออหลัดไปเลยหลอด
ฮะ
หลอดนี้ดี ไม่โดนไม่โดน
ดีแห้งวะ
เลย
ไม่โดนเลย
ไม่โดนเลยดีนะ
รถ
ดวงดีได้รถนี้มีโชค
อ่ะ เดี๋ยวสวัสดีครับแฟนเพจข่าวสนมนิวทุกท่านทุกคนนะครับผมอยู่ที่ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์นะครับซึ่งเมื่อสักครู่นะฮะเกิดปาฏิหาริย์นะเกิดปาฏิหาริย์ ลมเป็นไรเกิดเกิดอะไรขึ้นเดี๋ยวพบไหพบไหโบราณที่บ้านอะไรนะ
ตำบลยางค่ะ
บ้านบ้าน
ยางบ้านยาง
บ้านยางตำบลยาง
จ้ะ
อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์เมื่อสักครู่ที่เราที่เราดูไหโบราณอยู่เกิดอะไรขึ้น
จ้า จ้าลมมันมาลมมา
อืม ลมมา
อยู่ๆก็ลมมาแรงเลย
ไม่มีไม่มีปืนไม่มี
ไม่มีอะไรเลย
อะไรเลยอยู่อยู่อยู่
อยู่ๆก็มา
ลมมาแรง
ลมมามาแรง
แล้วรถ
แล้ว
เป็นไง
รถไม่โดนเลยรถอยู่ตรงกลาง
รถอยู่ตรงกลางไม่โดนอะไรเลยเหล็กเลิกโอ้
เออทั้งคนทั้งรถปลอดภัยดี
ทั้งคนทั้งรถปลอดภัย
จ้ะแสดงว่าเออปฏิหารย์หายเออ
เกิดปาฏิอืม ปาฏิหาริย์ ไหโบราณ
หายโบราณ
เชื่อว่าไหโบราณ
เออ
น่าจะน่าจะรับรู้ใช่ไหม
จ้ะ
เดี๋ยวฮะ
ก็น่าจะรับรู้ให้ลูกหลานปลอดภัยเนาะคุ้มครองลูกหลานปลอดภัย
อ๋อ ครับ เมื่อเมื่อสักครู่นะเมื่อสักครู่เมื่อสักครู่ผมที่ไลฟ์ผมไลฟ์สดแล้วทำข่าวที่ชาวบ้านที่ชาวบ้านกำลัง กำลังเสียงเจ้าเจ้ากันอยู่นี้นะครับซึ่งไหโบราณที่ขุดพบนะเดี๋ยวผมจะให้ให้ดูเต็นท์ ขุดพบแล้วก็ทางด้านของทางด้านของกรมศิลปากรก็มาดูเมื่อดูสักพักหนึ่งนะครับเกิดปาฏิหาริย์ลมมาอย่างแรงฮะซึ่งอากาศร้อนมากไม่มีปุยไม่มีคุยไม่มีลมอะไรมาเลยเมื่อสักครู่นี้ พอพอออกไปสักพักหนึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะพอกรมกรมศิลป์ไปแป๊บเดียวลมมาดูเต็นท์
อ่า ลมมาเลยวิ่งกัน
วิ่งไปอุตลุดอ่ะ
เออไหม
คนลุกไปหมด
เออเนี่ยขนลุกใช่ไหม
วิ่งไม่ทันดูเนี่ย
ผมอยู่ในเต็นท์รถรถรถไม่โดน
รถโดนไหมคะ
รถผม ไม่โดน
รถก็ไม่โดน
รถไม่โดนอ่ะ
ก็ไม่มีใครโดนดูเต็นท์เนี่ย
อ่า เต็นท์นี้อยู่ทำบายแต่มีสองเต็นท์
น่ะอ่ะคนอยู่เต็มอ่ะเต็นท์เนี่ยคิด
อ่า มีสองเต็นท์นะฮะดูดูนะฮะ คือลมพัดเต็นท์นะฮะลมพัดเต็นท์กระจัดกระจายไม่มีใครได้รับบาดเจ็บเดี๋ยวค่อยไปดูว่าไหโบราณที่ชาวบ้านจะบ้านยางตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมินั้นขุดพบเป็นอย่างไรผมให้ดูบรรยากาศก่อนที่กรมศิลปากรมาดูอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะ หนึ่งพันห้าร้อย ปีซึ่งกรมศิลปากรเดินทางไปแป๊บเดียวเกิดปาฏิหาริย์ลมแรงอันนี้เจ้าอันนี้อันนี้
วันวันวันก่อนน่ะ วันกลางเต็นท์วันแรกน่ะแรงกว่านี้
ฮะ แรงกว่านี้ใช่ไหม
เต็นท์ยังจะแรงกว่านี้เต็นท์ยังไม่ไม่ลอยเลย
อ๋อ วันนี้ทำไมเต็นท์ลอยแบบ
จ้า ทำมี
มาแป๊บเดียวเลย
แป๊บเดียว พอ
ปึ๊บ
กรมศิลปากรหันหลังให้แค่นั้นเองบุ๊บมาเลยเออ
วูบเลย มาบอกอะไรบอกกล่าวอะไรไหม
โอ้ยไม่รู้ว่าเขามาอยากไปไหนมะ
เชื่อไหม อยากอยากได้อะไรไหมอยากอยากไม่ไปไหนหรืออยากได้อะไรหรือบอกอะไรสักอย่าง
เออไม่ จะสงสัยไม่อยากไปไหนจะอยากอยู่กับลูกหลาน
อ๋อ
เอออยากอยู่กับชาวบ้านเรานี่แหละจะได้อยู่เย็นเป็นสุขไง
ครับ อ่าฮะ
จ้า
อืม ที่ ระวังเด้อ ไหนไหนเต็นท์ระวังเต็นท์ปลิวอีก ชาวบ้านเมื่อกู ชาวบ้านเมื่อสักครู่นี้นะครับตัวไหนตัวไหนมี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 ตัวไหนไหมบอกบอกบอกหน่อยบางคนเขาต้องการรู้อยู่ผมไลฟ์สดที่เพจข่าวสนมนิวครับ
จ้า ตัวไหน จ้าต้องการอะไรคะ
อ่ะ เขาเขาถามว่าตัวไหนก็คือน่าจะเป็นตัวเลขหรือเปล่าเอา
อยากรู้อะไร
เมื่อวันที่ยี่สิบเก้าร่างทรงเข้ามาได้ตัวไหนครับ
สามสี่สอง
สามสี่สองแล้วอะไรอีก
หนึ่งห้า
หนึ่ง
ห้าหนึ่ง
ห้าหนึ่ง
จ้า
แล้วคุณป้าเห็นตัวอะไรวันนั้น
สามแปด
สามแปด
จ้าหลานบอกอีก
ร้านบอกมีร้านบอกบอกตัวไหน
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์แปดสี่
ศูนย์แปดสี่ ศูนย์เก้าแปด ศูนย์แปดสี่
จ้ะ
อ่ะใครใครใครที่ชื่นชอบตัวเลขก่อนก่อนหวยออกก็ป้าเขาบอกเลยนะผมไม่ไม่ย้ำใครอยากได้เมื่อสักครู่ที่ผมมาไลฟ์สดไม่ได้มาไลฟ์หวยนะครับผมไม่ได้ให้ดูบรรยากาศที่ชาวบ้านอ่ะเป็นอะไรกัน
จ้ะ
เมื่อกี้ลม
อ๋อไม่ใช่ก็เห็นลมอยู่ใช่ไหมนี่เสถียรนะเสถียร
เสถียรทีวีครับ วิ่งหนีกันได้ใจจังเหมือนกัน
<laughs> วิ่ง รถ รถรถผมอยู่ตรงไหน
รถรถอยู่ตรงนนใต้เต็นท์พอดีเลย
จอด จอดใต้เต็นท์
เห็นเห็นคุณอะไรจับอันนี้ไว้กลัวไปโดนรถจับไว้มันก็ไม่อยู่เนาะ
อืม เออ ก็นั่นแหละผมจับไว้ไงผมก็กลัวไอ้
เออ กลัวโดนรถเนาะ
กลัวโดนรถ
จ้ะ
แล้วก็กลัวจะ
ทับพี่น้อง
เขาเรียกว่าทับทับพี่น้องประชาชนที่
ผม
จ้า
อยู่ใกล้วิ่งกัน
เห็นวิ่งไปจับตั้งหลายคนนะแต่ไม่อยู่อ่ะ
โอ้หลายคนไม่อยู่
ไม่อยู่เลย
ไม่อยู่เลย้
โอ ย
อ่า
มันน่าเสียวน่าอัศจรรย์จริงๆเลยเนาะ
เออ มา ปลิวนู่นนะปลิวไปนู่นเลยครับ
วัน วันวัน
นู่น
กลางเต็นท์วันแรก
ดูครับดูดูดู
เออ
ลมแรงกว่านี้
นี่คือ
อ่ะ
ทำไมไม่ปลิว
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อกี้นะครับ
ครับ เอาเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอ่า ไหไหโบราณไหโบราณนะครับไหโบราณที่บ้านยางตำบลยางนะฮะบ้านยางตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมินะจังหวัดสุรินทร์บ้านยางตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์ซึ่งขุดพบในวันที่ยี่สิบเก้าที่ผ่านมา
มันน่าอัศจรรย์มากเลยนะครับเกิดอะไรขึ้นตรงนี้นะครับ
อันแรกนะฮะเดี๋ยวผม
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่นะครับตรงนี้
ขออนุญาตลงไปแป๊บหนึ่งนะครับ
ขออนุญาต
ปู่กาลาตาสีปู่ย่าตายายทั้งหลายสัมภเวสีที่อยู่ดวงวิญญาณทั้งหลายที่อยู่บริเวณหน้าแห่งนี้ลูกหลานมาขอเหยียบเขาไปขังลางเพื่อจะเห็นเพื่อจะเห็นไกลๆนะครับให้ลูกให้หลานที่รับชมมีโชคมีลาภนะครับวันนี้ก็คือวันที่หนึ่ง
กันยา
กันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ขอให้ลูกหลานที่รับชมและก็ขอให้ลูกหลานในหมู่บ้าน ย่างตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิมีโชคมีลาภนะครับทุกผู้ทุกคนใครดูอยู่ก็ขอให้ มีโชคมีลาภนะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขอได้กำลัง
อ่ะเข้าไปลงไปดู
อ่ะ นี่นะครับเป็นอ่าเป็นไหโบราณอายุอ่าทางทางด้านของกรมศิลปากรที่จังหวัดสุรินทร์มาเมื่อสักครู่นี้นะครับที่เกิดปาฏิหาริย์บอกว่าอ่าพัดเต็นท์พัดเนี่ยฮะเต็นท์เต็นท์ยังอยู่นะเต็นท์ยังเต็นท์เต็นท์ยังอยู่นะเต็นท์ยังอยู่ซึ่งครอบครอบกับ ครอบกับอ่าที่อยู่ด้านล่างนะครับ อันนี้คือเต็นท์นะฮะนี่นี่คือเต็นท์ที่เรากางแต่ว่าไม่มี ไม่มีฝนไม่มีลมไม่มีฝนนะแต่ว่าลมมามาแบบโอ้รุนแรงมากปุ๊บทีเดียวหายฮะหายเลยนะ
ลมมาได้ไงนี่วิ่งอยู่มาได้ไง
นี่ฮะ เนี่ยล้มเต็นท์ล้มนะฮะเต็นท์ล้มสองหลังสองหลังอีกหลังหนึ่งอีกหลังหนึ่งอ่าปลิวไป ที่อ่า ห้วยลงลำห้วยนะครับ อ่ะ รถรถรถผมเนี่ยปลอดภัยฮะปลอดภัยผ่านไปเลย
แต่ตอนนี้ที่ว่าเห็น ก็เห็นเป็นแปดสามสามแปดนะครับแต่
เดี๋ยว
ก่อนที่จะเห็นไหตรงนี้นะที่มีร่างทรงมาลงก็ได้
แป๊บหนึ่งครับแป๊บหนึ่ง แสบตาอ่ะ
ไปแล้วห้าสองสี่
ใครกดกดไลค์กดแชร์ใครอยากมีโชคมีลาภกดไลค์กดแชร์นะฮะฝากกดติดตามเพจข่าวสนมนิว
ห้าหนึ่งนี่ครับ
ของเราด้วยนะครับแป๊บหนึ่งอ่ะ
แต่ให้กับผมด้วยนะครับ
อ่ะเห็นไหมครับ
อ่าตอนนี้ชาวบ้านกำลังอยู่
นี่คือไห ทางกรมศิลปากรบอกว่าอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะ หนึ่งพัน
ไม่ไม่โดนครับไม่โดน
ห้าร้อยปี ด้านในจะเป็นกระดูกด้านในจะเป็นกระดูกนะแต่ว่ามีมีกระดูกอยู่นะ
แต่ว่าเต็นท์ตรงนี้นี้จะมีอยู่สองหลัง
สาธุสาธุด้วยนะครับขอบคุณมากขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับขอบคุณทุกท่านทุกคนที่สาธุสาธุแล้วก็อ่าสามารถตำบลยาง อำเภอ มี
มันหายมันไม่หายเลยดูหน้าซีดเลยเนี่ย
อ่าตำบลยางตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิครับ ตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมินะครับ อ่า ขอโทษนะครับถ้าถ้าผมพิมพ์ผิดผมรีบผมรีบนะฮะ ต้องขออภัยเป็นคำเวลาผมไม่ได้พิมพ์เองนะฮะผมกดแล้วก็ใช้ใช้อะไรเรียกอะไรนะเรียกว่าคำพูดด้วยเสียงอ่ะแล้วก็ คำพูดด้วยเสียงแล้วก็ไลฟ์สดถ้าหากอ่าพลาดหัวผิดต้องขออภัยด้วยนะครับอ่ะขออภัยหลายๆเด้อพี่น้องอ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ใครแชร์ได้บุญใครคอมเมนต์ได้บุญนะใครเห็นภาพนี้ขอให้มีบุญมีโชคมีลาภนะมีโชคมีลาภ นี่คือไหโบราณอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีซึ่งจากกรมศิลปากรได้พูดไว้นะครับ หนึ่งพันห้าร้อย ปีซึ่งขุดพบเมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาอ่ะยี่สิบเก้าที่ผ่านมา ยี่สิบเก้าที่ผ่านมาแต่ว่าขุดเจอแค่ มันเข้าไปไม่ได้นะเข้าไปไม่ได้อยู่ด้านในอยู่ด้านในครับเพราะว่าอ่าเต็นท์เต็นท์ ถูกลมพัดถูกลมพัดแล้ว อ่าคว่ำไว้ผมก็เลยเข้าไปไม่ได้เดี๋ยวผมจะอ่าติดตามข่าวติดตามข่าวในสื่อต่างๆนะเดี๋ยวจะมีข่าวให้ทราบนะครับเอ่ออยู่อยู่ด้านในอยู่ด้านในนะครับอยู่ด้านในนะครับลมพัดปลิวว่อนเลยนะปลิวว่อนสองสองหลังนะ ง่วมตู้นี่แหละครับพี่น้องเห็นไหมครับ จะมีไหไหหนึ่งที่ชาวบ้านขุดพบสมบูรณ์แบบเท่ากับเท่ากับโอ่งเล็กๆขออนุญาตยื่นเด้ออ่าผีสางนางไม้เทวดาทั้งหลายอ่าแล้วก็ปู่ย่าทั้งหลาย ที่สิงสถิตอยู่ในนี้ อ่า ผมบ่ได้มาหลบหลู่นะครับขออนุญาตขึ้นละ แป๊บหนึ่งอ่ะ เออ เอาละ คือบริเวณตรงจุดนี้นะครับเวลาผมลงไปนะฮะต้องต้องบอกกล่าวต้องบอกกล่าวเจ้าที่เจ้าทางเจ้าของที่อยู่ในไหหรือว่าเป็นผีเป็น อะไรก็แล้วแต่นะครับน่าจะเป็นครอบครัวนะฮะแต่ว่าด้านในนั้นทางกรมศิลปากรยืนยันว่าน่าจะเป็นกระดูกแล้วก็มีการก่อสร้างมีการทำฐานขึ้นมานะฮะทำฐานขึ้นมาอายุอายุอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะฮะอายุไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีแต่อยู่อยู่ในยุคไหนทางกรมศิลปากรไม่สามารถที่จะตรวจสอบได้ในขณะนี้ซึ่งจะไปซึ่งจะเก็บรายละเอียดไปตรวจสอบได้และจะทราบข้อมูลอย่างละเอียดนะครับซึ่งตอนนี้ครับชาวบ้านหลังจากที่กรมศิลปากรเดินทางกลับไม่ได้ กลับแป๊บเดียวนะก็เกิดมหัศจรรย์ก็คือลมมาอย่างแรงลมมาพัดเอาเต็นท์ทุกทุกอ่าสองหลังเนี่ย ปลิวกระจายแล้วฮะปลิวกระจายตรงนี้ตรงตรงที่เต็นท์นะฮะที่ผมให้เห็นเมื่อสักครู่นี้เป็น บริเวณจุด จุดที่เก็บอ่า หม้อดินต่างๆหม้อไหต่างๆที่แตกแล้ว ชาวบ้านก็ไปจุดธูปขอโชคขอลาภกันเมื่อสักครู่นี้จะเห็นศาสตร์อยู่นะครับจะเห็นศาสตร์อยู่นะจะเห็นศาสตร์อยู่เนี่ย เนี่ยชาวบ้านรถรถผมจอดอยู่ตรงนี้ฮะจอดอยู่กลางเต็นท์เลยไม่เป็นไรไม่เป็นอะไรฮะ <laughs> ไม่เป็นไรโชคดีมากครับผมก็นึกว่าโอ้ยโดน โดนเหล็กโดนเหล็กเนี่ย ทับแน่ แต่ไม่เป็นไรฮะไม่เป็นไรรอดอ่า
เต็นท์อีกตัวหนึ่งก็อยู่
อ่าเต็นท์ตรงนี้นะจะเห็นว่าบริเวณตรงจุดนี้เป็นเต็นท์ที่ไหว้บูชาสักการะผมก็อยู่ตรงนี้นะอยู่ตรงนี้ก็มีพี่น้องประชาชนนะชาวบ้าน บ้านยางใช่ไหม อ่าบ้านยางตำบลยางเนาะบ้านยางตำบลยางนะอำเภอศรีขอรภูมิอยู่ในเต็นท์นี้นะฮะอยู่ในเต็นท์นี้วิ่งหนีกันกระจัดกระจายแต่ไม่มีใครได้รับอันตรายอย่างแต่อย่างใดนู่นชาวบ้านก็ยังก็ บอกว่าน่าจะเกิดอัศจรรย์สักอย่างหนึ่งเขาไม่อยากอะไรยังไงอยู่นะน่าจะเป็นลางดีแหละเพราะว่า ไม่มีพี่น้องประชาชนไม่มีพี่น้องประชาชนได้รับบาดเจ็บแต่อย่างใดนะครับอ่าบริเวณตรงจุดนี้จะเห็นกระตาหมากด้วยนะพี่น้องเห็นกระตาหมากอยู่นี่แหละเดี๋ยวผมสิเปิดขึ้นให้ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้เบิงให้เบิงนะครับเนี่ย อ่าด้านล่างด้านล่างนะด้านล่างเห็นไหมด้านล่างปึ๊บ นู่นแหละครับนู่น ต้องเข้าไปเดี๋ยวผมหมุดเข้าไปให้เห็นก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเด้อพี่น้องนู่นฮะ เอาเดี๋ยวเดี๋ยว อ่ะ อ่ะจะมุดเข้าไปให้เห็นไหมใครอยากเห็นกดถูกใจรัวๆมาใครอยากเห็นกดใจถูกถูกใจรัวๆมาอยู่ด้านในผมกดหัวใจ กดหัวใจเข้ามาเดี๋ยวผมจะเข้าไปด้านในให้เห็นโครงกระดูกมีโครงกระดูกมีมีโครงกระดูกมี ตัวเลขด้วยเด้อมีโครงกระดูกแล้วก็มีไหที่แตกมีอะไรนะ อ่าเขาเรียกว่ามีด อ่าที่ลับมีดแบบโบราณถูกใจรัวๆมาให้ผมหน่อยเดี๋ยวผมมุดเข้าไปให้นะเต็นท์ที่ ที่ ที่คว่ำนะที่คว่ำลงนะกดใจกดหัวใจรัวๆและฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจรัวๆมาเดี๋ยวผมมุดเข้าไปให้ลงทุนนะผมลงทุนมาท่านอยากเห็นเห็นแล้วเกิดโชคเกิดลาภเห็นแล้วเกิดโชคเกิดลาภเกิดบารมีให้ทุกท่านทุกคนอยากให้เห็นอยากเห็นกดหัวใจรัวๆมาอ่ากดหัวใจรัวมาครับกดหัวใจรัวมาอ่ะเดี๋ยวผมมุดให้ขอบคุณครับอ้าวเดี๋ยวมุดให้เลยนะอุ้ย เอาละ เอาโอเคผมเข้ามาแล้วเหมือนกับอยู่ในถ้ำเลยครับอากาศร้อนมากเพราะมันเป็นเต็นท์ อ่ะมุมไกลก่อน แอบไปส่องแอบแอบไปส่องคนข้างในเป็นเป็นไรนู่น นะ รู้นะรู้นะแอบไปส่องชาวบ้านอยู่ด้านในอ่ะ เอากดหัวใจรัวๆมาฮะกดหัวใจรัวๆ ฮะ กดหัวใจรัวๆมานะครับเดี๋ยว ที่นี่นะครับ ชาวบ้านบอกว่าอัศจรรย์มากและมีศักดิ์สิทธิ์แน่นอนเพราะว่าอยู่ดีๆอ่ะเกิดไม่คือไม่มีลมอะไรเลยมาแบบ อยู่ๆอ่ะลมพึบมาทีเดียวเอาเต็นท์คว่ำลงเอาอีกเต็นท์หนึ่งหงายลงไปกับ เอ่ออยู่กับหนองน้ำซึ่งรถผมเนี่ยอยู่ตรงในเต็นท์นะพากันจับแล้วหลุดเลยนะฮะแต่ไม่มีชาวบ้านได้รับอันตรายนะครับน่าจะเป็นปรากฏการณ์ปรากฏการณ์ บางสิ่งบางอย่างบอกชาวบ้านว่าท่านอยากได้อะไรเขาบอกว่าน่าจะอยากจะได้ที่ ศาลที่อะไรนี่แหละตามที่ผมสอบถามชาวบ้านครั้งแรกนะครับ อ่า นี่ครับผม นี่เดี๋ยวผม อ่ะนี่คือเครื่องบวงสรวงของชาวบ้านที่นำมาตั้งแต่วันที่ยี่สิบเก้าแล้วนะได้ประกอบทำพิธีเอาพราหมณ์มาทรงขอเลขขอเบอร์ใครที่ดูแต่ตั้งแต่ต้นว่าได้เลขอะไร นะ เอาว่ากันไปผมไม่ได้มาหาหวยนะ <laughs> เอาก็มีของโอ้สาธุสาธุเด้อ สัมภเวสีดวงวิญญาณปู่ย่าตายายทั้งหลายที่อยู่ที่นี่นะครับ อ่ะนี่คือเครื่องเครื่องที่ชาวบ้านเอามานะครับมีเศษสตั้งมีหยังอยู่ในนี่แหละแล้ว อ่ะจำไว้ใครจะเขียนอะไรแคปสามารถแคปหน้าจอผมไม่ว่าเอาไปลงเพจลงอะไร ตามสบายเลยครับผมไม่ว่าเพราะว่ามันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลมันเป็นสิ่งที่เป็นมงคลแชร์ต่อบอกต่อได้บุญแชร์ต่อบอกต่อได้บุญนะครับอ่ะโอ้ยอากาศร้อนเหมือนกับอยู่ในถ้ำผมบอกตรงว่าอากาศร้อนมากครับ อ่ะหายไข่แท้ผม อ่ะ อ่ะ แชร์ต่อบอกต่อได้บุญนะฮะแชร์ต่อบอกต่อได้บุญเดี๋ยวผมจะให้เห็นว่าสิ่งนี้เป็น อ๋อแบบว่าสมบูรณ์มากเป็นเครื่อง เขาเรียกว่าหม้อดินฮะสมบูรณ์แบบ อันนี้สมบูรณ์แบบเป็นตัวเป็นหม้ออันแรกที่ชาวบ้านขุดพบแล้วมันเหมือนกับ เรียกว่า ยาลูกกอกลูกอะไรเนี่ย มีมีอยู่ลูกหนึ่ง ลูกกรเขาเรียกว่ายาลูกกรนะฮะเดี๋ยวให้ดูฮะ อันนี้คืออันนี้คือหม้อหม้อที่ขุดพบอันแรกเลย หม้อที่ขุดพบอันแรกคือคือตัวนี้นะขอขออภัยด้วยครับเด้อบ่ได้มาลบหลู่นี่คือหม้อที่ขุดพบอันแรกนะครับแล้วชาวบ้านก็นำ นำนำธูปมาปักแล้วก็มีการบอกว่าเออไม่น่าจะมาปักนะก็เลยให้แยกแยกธูปแยกอะไรอย่างเงี้ยออกเป็นส่วนๆนี่คือนี่คือหม้ออันแรกที่ขุดพบนะครับหม้ออันแรกที่ขุดพบแล้วจะมีอ่าเหมือนเหมือนกับยาลูกกรผมไม่รู้ว่าอยู่ที่ไหนนะเดี๋ยวผมหาก่อน ที่ที่ป้าเขาบอกว่าลูกกรผมถ่ายไว้อยู่นะเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยว หาไม่เจออ่านี่นี่ไงเพราะว่าน่าจะน่าน่าเอาเอาไว้เอาไว้แบบนี้นี่คือ เหมือนเหมือนกับยาลูกกรฮะ อายุอายุ น่า อายุพันห้าร้อยปี มากกว่านั้นนะแต่ว่าไม่แน่ใจว่าอายุเท่าไหร่แต่กรมศิลปากรบอกว่าอายุไม่ต่ำกว่าพันห้าร้อยสิบปีเอ่อพันห้าร้อยปีนะมันเหมือนยาลูกกร เหมือนกับยาลูกกรนะ ที่ขุดพบบนไหตัวนี้เขาจะอยู่บอกว่าตามที่ตามที่ถามสอบถามชาวบ้านที่ขุดพบนะว่าจะวางไว้อย่างเงี้ยนะวางไว้แบบเนี้ยเหมือนกับยาลูกกรนะ อันนี้หม้อหม้อหม้อแรกที่ขุดพบนะหม้อแรกที่ขุดพบส่วนบริวารเป็นเป็นไหที่ใหญ่ขึ้นมาไหโบราณเนี่ยเท่ากับโอ่งเล็กๆที่เขาอุ้มขึ้นมาเพียงแต่ว่าตอนที่ขุดพบอุ้มขึ้นมาเนี่ยมันแตก แตกนะมันแตกแต่ทำให้กระจัดกระจายแบบนี้นะครับเนี่ยอีกชิ้นหนึ่งอีกสองชิ้นผมอยากให้อ่าท่านผู้ชมนะ อยากให้ท่านผู้ชมสาธุสาธุด้วยนะครับใครที่สาธุก็ถือว่าได้ได้มาบอกกล่าวท่านได้มาบอกกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะ ดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะดวงวิญญาณที่อยู่ที่นี่นะครับ อ่ะนี่ครับยกขันห้าขันครูผมอยากให้เห็น อันนี้ เท่าที่เท่าที่ผมสอบถามกรมศิลปากรนะฮะที่ถามว่าเป็นโครงกระดูกไหมเขาบอกว่าโครงกระดูกอยู่บนอยู่ข้างๆข้างซี่โครงนะด้านข้างซี่โครงเป็นโครงกระดูกนะฮะโครงกระดูกโบโบราณนะฮะอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะเป็นโครงกระดูกนะฮะเป็นโครงกระดูกส่วนอ่ะผมนำเสนอหนึ่งเอ่อหนึ่งชิ้นอีกสองอีกสามชิ้นจะให้อ่าท่านผู้ชมได้รับทราบนะที่ตำบลที่บ้านยางตำบลยางอำเภอศรีขอรภูมิซึ่ง อ่ะหลายคนก็บอกว่าเป็นเครื่องเป็นเป็นอ่าเป็น เขาเรียกว่านะ เครื่องสมัยใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจเดี๋ยวผมหาอยู่นะ อ่านี่นี่นี่ฮะเป็นเหมือนเหมือนใหม่ๆนะเหมือนใหม่ๆแต่กรมศิลปากรหยิบมาดูปุ๊บบอกไม่ใช่ของใหม่เป็นของเก่าเป็น เป็นโถชามเขาบอกเป็นของใหม่เป็นของเก่าแต่มันสภาพเหมือนใหม่อ่าหลายคนบอกว่านึกนึกว่าแต่เป็นของใหม่ไม่ใช่ กรมศิลปากรว่าอายุเนี่ยไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะ นี่ฮะ อ่า เป็น เป็น เครื่องแก้วเครื่องอะไรเนี่ยประดับสักอย่างหนึ่งนะผมไม่แน่ใจอะฮะ สิ่งสิ่งสุดท้าย สิ่งสุดท้ายท่านอาจจะไม่เคยเห็นและหลายคนอาจจะเคยเห็นนะครับสาธุสาธุด้วยนะครับสาธุอ่ะ อันเนี้ยไม่ไม่อันเนี้ยเป็นเป็นของเป็นของที่ ปัจจุบันยังใช้อยู่ปัจจุบันบางพื้นที่ภาคอีสานยังมีอยู่และหลายคนเคยเห็น นั่นคืออะไรครับ นั่นคือหินลับมีดโบราณ หินลับมีดโบราณอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีฮะ หินโบราณอายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีเคยเห็นไหมครับนะเคยเห็นไหม อ่า หินอายุพันกว่าห้าร้อยปีนะครับเนี่ยหินลับมีดนะครับอันเนี้ยที่ผมรู้ทำไมถึงผมรู้ผมถามว่าหินแบบเนี้ย มันคืออะไรเพราะมันแปลกมากมันเหมือนกับหินและมีด กรมศิลปากรบอกว่าใช่ เป็นหินลับมีดโบราณ นะเป็นหินลับมีดโบราณครับ นี่ฮะ โอ้โห เพิ่งเคยเห็นนะฮะ หินลับมีดโบราณครับผม ในไหเนี่ยในไหมีเอาผมต้องขออภัยที่ไม่ได้อ่านคอมเมนต์ทุกคอมเมนต์นะครับต้องขออภัย สมาชิกแฟนเพจข่าวสนมนิวทุกท่านทุกคนในไหจะมีกระดูกฮะในไหเท่าที่ทราบเขาว่ามีโครงกระดูกแต่ที่แต่ที่แตกกระจายเนี่ยผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างนะผมไม่แน่ใจว่ามีอะไรบ้างน่าจะมีสมบัติหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจเพราะไม่ชาวบ้านก็ยังไม่ได้ยืนยันว่ามีสมบัตินะฮะ ยังไม่ได้ยืนยันนะฮะนี่มีกระดูกมีโครงกระดูกน่าจะเป็นกระดูกนะเนี่ยกระดูกกระดูกชัวร์ อันนี้ชัวร์ชัวร์ไม่ชัวร์ก็คือกรมศิลปากรบอกว่าเป็นกระดูกนะส่วนที่แตกก็ปลักหักพังส่วนเป็นไหโบราณเนี่ยเหมือนตอนแรกก็เข้าใจว่าเป็นของใหม่ ที่ไหนได้เป็นของโบราณเช่นเดียวกันเป็นเครื่องแก้วเครื่องแบบ โถอะไรสักอย่างหนึ่งเป็นของโบราณนะครับใหม่ๆเนี่ยนะสภาพใหม่จะมีลายอยู่นะแล้วสิ่งสำคัญ ผมเห็นตัวนี้เลยหยิบมา เลยหยิบมาถามกรมศิลปากรที่มาว่ามันคืออะไรคำตอบคือหินลับมีดโบราณฮะ หินลับมีดโบราณสาธุสาธุด้วยนะหินลับมีดโบราณครับ โอ้โหเกิดมา เพิ่งเคยเห็นนะหินลับมีดโบราณนะดูกันไลฟ์สด แล้วอากาศค่อนข้างที่จะร้อนนะนี่คือด้านในแล้วผมเข้ามาแล้วผมเข้ามากดไลค์รัวๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะกดไลค์รัวๆเหงื่อแตกฮะดู เหงื่อแตกนะครับพี่น้องเพราะอะไรฮะ ที่นี่ เต็นท์ทั้งนั้นฮะเต็นท์คือเต็นท์มันคว่ำลงนะคว่ำลงเกิดลมพัดปาฏิหาริย์คือลมพัดมาทั้งหมดทำให้เต็นท์คว่ำทั้งหมดอีกฝั่งหนึ่งตกไปอยู่แม่น้ำอีกฝั่งหนึ่งไปตกแม่น้ำกดไลค์รัวๆกดหัวใจรัวๆเป็นกำลังใจให้ผมด้วยผมอุตส่าห์เข้ามาร้อนก็ร้อนนะฮะเหงื่อแตกนะฮะเหงื่อแตกเลยนะฮะเหงื่อแตกเหมือนกับอยู่กับเตาอบอ่ะท่านรู้ไหมเหมือนกับอยู่กับเตาอบผมก็อยากให้ทุกท่านทุกคนได้เห็นได้เห็นของมีค่าได้เห็น บรรพบุรุษรากเหง้าบรรพบุรุษตั้งแต่ หนึ่งพันห้าร้อย ปีว่ามีสมบัติมี มี ของใช้โบราณแบบไหนยังไงนะ ท่านไม่ได้มาแต่ท่านสามารถเห็นไลฟ์สดตรงนี้เห็นเหมือนผมเห็นไปพร้อมๆกันหลายๆคนนะกดไลค์รัวๆเป็นกำลังใจสาธุสาธุใครกดไลค์ใครกดแชร์ บอกต่อบุญนะฮะใครกดใช้กดแชร์บอกต่อบุญขอให้มีโชคมีลาภ มีวาสนานะทำมาค้าขายขึ้น ทุกท่านทุกคนใครที่ทำมาค้าขายใครที่ทำมาค้าขาย ขอให้รวยๆเฮงๆใครที่มีมีใครที่เป็นข้าราชการขอให้เงินเดือนขึ้นขอให้ เลื่อนขั้นอ่า ใครที่เป็นประชาชนธรรมดาชาวนาขอให้รวยรวยมั่งมีเงินทองไม่ขาดมือทุกท่านทุกคนที่กำลังชมอยู่นะขอให้วันนี้วันที่หนึ่งกันยายนขอให้รวยรวยปังปังทุกท่านทุกคนเช่นเดียวกันนะ ไปซื้อลอตเตอรี่เด้อจะไปหาแอบเล่นใต้ดินเด้อ <laughs> เอาละอากาศร้อนมากโอ้ยร้อนมากนะเอาละจบคลิปใน สงสัยจะจบคลิปในในเต็นท์แล้วออกไปเนี่ยค่อนข้าง ร้อนมากอ่ะข้างๆเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมลืมบอกไปอ่ะนิดเดียวอีกนิดนึงนะข้างๆเต็นท์นะฮะข้างๆเต็นท์บริเวณตรงจุดนี้นะเยื้องไปอีกนิดข้างๆเนี่ยจะเป็นอ่านี่เห็นไหมเห็นหม้อไหมหม้อดินที่ผมอ่าตอนแรกที่ผมลงไปนะลงไปอยู่ด้านล่างให้เห็นนะลงไปที่อยู่ด้านล่างให้เห็นนั่นคือหม้อดินซึ่งจะมีสามจุดด้วยกันสามหม้อแต่อยู่ข้างมีสี่หม้อสิไม่ใช่ไม่ได้ไม่ได้สามนะครับสี่หม้อน่าจะเป็นฝาหรือเปล่าอ่าด้านซ้ายจะเป็นหม้อเล็กๆนะด้านซ้ายจะเป็นหม้อเล็กๆส่วนด้านกลางๆที่ผมชี้ตรงนี้เป็นหม้อใหญ่ขนาดใหญ่ส่วนด้านด้านตรงนี้อ่าตรงนี้จะเป็นขนาดเดียวกันมีอยู่ทั้งหมดสี่ฝาสี่หม้ออายุกว่า หนึ่งพันห้าร้อย ปีนะครับอ่าผมไม่ได้พูดเองนะอายุเนี่ยคือกรมศิลปากรเขามาวันนี้ผมรอกรมศิลปากรตั้งแต่เช้านะช่วงเช้าอ่าหลังจากที่ไปแล้วผมก็ไลฟ์สด ให้ญาติให้อ่าแผนเพจข่าวสนมนิวได้รับรู้รับทราบกันอ่ะกดไลค์กดแชร์บอกต่อบุญนะ ให้มีบุญวาสนา รวยรวยร่ำรวยมั่งมีทุกคนทุกคนขอมีความสุขนะสุขภาพแข็งแรงด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณสนมนิวอ้าวเขาเฮไม่หยังกันเนาะนะข้างนอก อ่ะสำหรับคลิปนี้นะครับขอบคุณ อาญาติขอบคุณแฟนเพจข่าวสนมนิวทุกท่านทุกคน บอบออำเภออำเภอผมขึ้นเดี๋ยวเดี๋ยวผมค่อยผมไปแก้ฮะอ่าอำเภอศรีขอรภูมินะเดี๋ยวผมไปแก้นะพาดหัวผิดนะฮะต้องขออภัยผมพาดหัวผิดผมใช้คำพูดผมพาดหัวผิดต้องขออภัยเป็นอย่างสูงนะครับเดี๋ยวพี่ที่ถามตัวเลขมาให้ไปดูคลิปนะดูคลิปย้อนหลังนะดูคลิปย้อนหลังผมได้ถามป้าคนหนึ่งผมได้ถามป้าแล้วนะว่าได้เลขอะไรนะถ้าใครอยากได้เลขอะไรยังไงค่อยว่ากันอีกทีผมได้ถามแล้วว่าได้เลขอะไรนะครับ ผมไม่กล้าบอกนะครับผมไม่กล้าบอกนะในในเพจนะอ่าลูกเพจ นะครับโอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณ แฟนเพจข่าวสนมนิววาไรตี้ทุกท่านทุกคนที่ติดตามชมฝากกดติดตามแฟนเพจ ข่าวสนมนิวด้วยนะครับขอให้ทุกท่านทุกคนมีแต่ความสุขความเจริญเรียวรวยเฮงเฮงใครแชร์ได้บุญบอกบุญบอกต่อขอให้มีแต่ความสุข อย่าลืมนะครับวันนี้วันที่หนึ่งหมันหมานทุกคนเด้อพี่น้อง คงจะยุติในการไลฟ์สดไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ